สวัสดีครับพี่น้องตอนเที่ยง <laughs> ตามผึ้งไม่เคยเจอเลย ดอกเล็บเหยี่ยวครับ บานแล้วบานแล้วเหมือนจะตอมทั้งวันครับ ดอกเล็บเหยี่ยว เหมือนมีมอไซค์เข้ามาจอดดูแล้วก็ลอยเดิน หรือว่าคนเลี้ยงงัวก็ไม่รู้ ได้จอดตรงนี้ เห็นบินไปแล้วครับ บินเข้าป่า ดอกคามยังไม่บานครับอันนี้เป็นเป็นดอกเล็บเหยี่ยว ไปแล้ว ทำอยู่ด้านบน ยังระแวง เห็นบินไปตัวหนึ่งครับเข้าป่า มาใหม่ก็มี ส่วนมากไปตอมด้านบนหมดเลย เหมือนเพิ่งใหม่เลย มันกำลังบาน ตอมอยู่ด้านบนมองไปหลายตัวไม่ได้ดอก มันเอาน้ำหวาน ผมว่าใช่แม่ผึ้งแหละบินไปมาครูนี่ ไป เห็นไหมเนาะ เข้ามาในป่าครับพี่น้อง ตัวก็มีตอมดอกเล็บเหยี่ยวเล็บแมว บินไปข้างในเอ้าเอ้า ข้างในไม่มีดอกหรอกโอ้มีแฮะ ตอมอยู่ด้านในเนาะ โอ้ไปใหญ่เลย มีคนหาครับรอยมีคนหา ใส่รองเท้าผ้าใบนี่มีใครหรอครับ คนหาผึ่ง ต้นนี่ มีแต่มิม อ่ะ โอ้เรียกหมอใส่ บางทีเขาหาเห็ด วนไปวนมาฝนจะตกละ <laughs> ยังไม่เห็นหลังเลย อยากไปหลังกะตัวยังเยอะ โอ้ยอยู่ตรงไหนเขาเห็นหรือยังยังไม่รู้เลย ฝนก็จะตกละ ครับพี่น้องฝนตกเห็นรังแล้ว โอ้ย ต้นไม้ก็ลื่นคบก็เปียก ถาคบมาก็ด้วยก็เปียกคือเก่า เป็นแต่รถใหญ่มากแล้วครับรถสิบล้อพ่วงเลยรถใหญ่ <laughs> ฝนตกครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะผมจะไปถ่ายไกลๆแล้วก็ซูมภาพชัดๆรังยังใหญ่ครับ เฮ้ยยังไกลยังดอกเรียบเดียวครับ วันนี้ก็ต้องกลับบ้านก่อนมือเปล่าไม่ได้พึ่งเลยแต่กาก็ง่วมสบายใจเฉิบ <laughs> โอ้ รังยังใหญ่ครับพี่น้องแต่ว่าฝนตกถนนลื่น ต้นไม้มันลื่นแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับจะไปถ่ายไกลๆแล้วก็ซูมชัดๆไปเลย ตอนนี้มันลื่นต้นไม้ก็ลื่นขบก็เปียก คงจะสนุกแหละตอดอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับที่รังผึ้ง อ๋อ สวัสดี วันใหม่ครับพี่น้อง แล้วก็สวัสดีที่รังผึ้งครับเห็นไหวครับรังนี่เมื่อวานนี่แหละ ฝนตก <laughs> เมื่อวานฝนตก ต้นไม้เปียกหมด ลื่นด้วยเมื่อวานนี่ตกอย่างแรง เนี่ยเวลาซูมไม่ค่อยจะเห็นรังหรอกครับนี่เห็นรังนิดเดียวนะ ซูมจะได้รู้ว่าเป็นรังใหม่รัง ผึ้งใหม่ผึ้งเก่าผึ้งเป็นรังหรือยัง ดอกเล็บเหยี่ยวอยู่นู้น ครบเรียบร้อยครับทำมาแล้ว อ๋อ เหมือนจะได้รังนี้รังเดียวเลยโอ้ออกหากินในหลุมเลยวันนี้อากาศดีครับ แต่ก็ไว้ใจไม่ได้ ตกตอนไหนไม่รู้ กว่าจะเห็นรังกับรังนี่โอ้โห มันใช่เป็นกิโลซะนี่ ลูกปัดต้นไม้ครับ <laughs> ทีเนี้ย นี่แหละผมเดินวนไปวนมาวนไปวนมาไม่เห็นรังสักทีเอากินฝนตกเมื่อวาน อ่ะเดี๋ยวจะซูมครับรังนี่ อืมหนา เลนกล่องแตก อ่านี่แหละครับลักษณะของผึ้งเป็นรัง ใจแก่ไปแล้ววะ อ่ะลองรุ่นครับดอกเล็บเหยี่ยวเริ่มบานอาจจะเจอกันครับตีทอยด้วย ตอนที่โคตรมาละอีกสักครู่ อืม มีต้นไม้เทียบหน่อยหนึ่ง สองสามลูก ก็ถึงจริงแล้ว ถึงนะ จุดครบเลยดีกว่า เดี๋ยวจะยุ่ง เสียงรถฝึกหาผึ้งเนี่ย รวยคนหาจริงครับเมื่อวานนี่ นั่นละ อืม ไม่แห้งอย่างไร อืมขนาดนี้ยังลื่นเลยนะ หอบเลย โอ้ยอยู่นานเลย กำลังใส่เที่ยวสอง อุ้ยขอบนก ฮะ เฮ้ย ไปไงล่ะ ไม่ไกลครับพี่น้อง โอ้หัวหน้าไม่เวิร์ก โอ้ลังยองจ่อย เอาลังขอบนอกครับในกลางเอาไว้เพื่อดอกข้ามออกด้วย เพราะน้ำอยู่จะขวดพอถึงขวดไหมเนาะ อยู่นานเลยไม่มีใครเห็น หาที่ตั้งกล้องครับ อีกสักครู่ เคลียร์เชือกก่อน ทุ่งไม้ครับพี่น้องมึกทุ่งไม้กลับมาแล้ว อ่ะสอง มันน่ะ ไม่เคย work ในกลางเหลือไว้ เกสร ไม่ค่อยเยอะ แม่ฝอเลย อันเดียว ลังขอบนอกครับ กลางเรือไว้ เดี๋ยวจะขาด แล้วมันจะหน่วง หน่วงจนเกินไป แต่งรัง เริ่มจะเข้าฤดูการแต่งรังแล้วครับพี่น้องก็คลามเสียเดียว เหนียวหมดเรามาดูใหม่ ไม่มีใครเห็นแบบนี้ แต่แต่งรังก็ขยายรัง สร้างหัวน้ำเพิ่ม อ่าดีแล้ว อ่ะขึ้นแล้วไป ลง อ่ะพอแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวฝนจะตกอีกนู่นคือไม่แก เข้าไปดูดอกเล็บเหยี่ยวแล้วครับจักแมงอะไร <laughs> ตัวเต็มเลย ไม่ใช่ตัวผึ้งสับ ถ้าไม่มีตัวผึ้งผมก็ไม่เดินครับ <laughs> เดินยากขนาดรังนี่ผมเดินวนไปวนมา สองรอบสามรอบถึงเจอ <laughs> พอเจอปั๊บฝนตกกับเมื่อวานนี่ก็เลยไม่มีคลิป เนาะ ก็หัวน้ำก็ได้สักขวดหนึ่งนี่แหละไม่สมรังหรอก สักขวดหนึ่งเนี่ย รังสองชิ้นต้องแต่งรังทิ้งไว้ครับ ก็พอครับพี่น้องรังเดียวพอ เจอไว้เมื่อวานนี่แหละครับฝนมันตกขนาดผมรอกิน สายครับ ก็ว่าต้นไม้จะแห้งเกือบไม่แห้งครับเกือบลื่น ก็แต่งรังทิ้งไว้เดี๋ยวอีกสักกลางกลางเดือนนี่ดอกคามจะออกครับตอนนี้ก็มีแค่ดอกเล็บเหยี่ยว ดอกเล็บเหยี่ยวนี่ก็ บานได้ไม่ไม่นานถึงอาทิตย์ ก็เล่าสี่วันห้าวันเพิ่งเริ่มบานครับ ก็ นั่นแหละกลางเดือน กันยานี่แหละครับไปถึงตุลา หัวหน้ามันจะ work เลยล่ะ ถุงหมดฉีกเลยครับทุกปีเป็นประจำทุกปีครับพื้นที่ อ่ะพอครับพี่น้องเจอไปแต่เมื่อวานนี่แหละ วันลังเดียวครับเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ครับสวัสดีครับ